อุปกรณ์ของเรานะคะ หนึ่ง ขวดแก้ว สอง น้ำส้มสายชู สาม ผงฟู และพระเอกของเราก็คือลูกโป่งค่ะ
ขั้นแรกนะคะ ยืดลูกโป่ง ให้ยืดออกก่อนสัก สองสาม รอบ แล้วก็ใส่เบกกิ้งโซดาหรือผงฟูลงไปในขวดค่ะ จากนั้นใส่น้ำส้มสายชูลงไปค่ะ แล้วก็เอาลูกโป่งครอบที่ปากขวด ลูกโป่งก็จะพองตัวขึ้นค่ะ และนี่นะคะก็เป็นการทดลองทางวิทยาศาสตร์อย่างง่ายๆนะคะ เรื่องขวดเป่าลูกโป่งค่ะ
เพราะอะไรกันนะ เบกกิ้งโซดาหรือผงฟูทำปฏิกิริยากับน้ำส้มสายชู ก็จะเกิดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ขึ้น ก๊าซเบากว่าอากาศ จึงลอยตัวสูงขึ้น เมื่อมีก๊าซมาก ลูกโป่งก็จะพองตัวออกได้ค่ะ